เจ้า สิ่งดีๆของดิฉันก็คือ การเป็นลูกที่ดีของผู้ปกครองและครูอาจารย์ค่ะ และคนรอบๆข้างของดิฉันค่ะ เรื่องเล่าดีๆของดิฉันก็คือ เรื่องทุกๆเรื่องที่ดิฉันทำแล้วมีความสุข ทำแล้วไม่เครียด นี่แหละคือเรื่องเล่าดีๆของดิฉัน สิ่งที่สำคัญคือ การกระทำเรื่องใดก็ตามที่ทำแล้วไม่ทำให้เพื่อนหรือคนรอบข้างเดือดร้อนค่ะ 3. เจ้ามีความมุ่งหมายใดในชีวิตเจ้า ความมุ่งหวังของดิฉันก็คือ ดิฉันจะตั้งใจเล่าเรียนให้จบปริญญาตรีและต่อระดับปริญญาโท หลังจากนั้นก็ทำงานที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาให้ดีที่สุดอย่างเต็มความสามารถของดิฉัน จากนั้นเมื่อถึงเวลาเหมาะสมก็จะมีครอบครัว และเป็นไปได้ดิฉันจะแต่งงานมีครอบครัวที่สมบูรณ์และมีความสุข นี่แหละคือจุดมุ่งหมายของดิฉันที่คิดไว้ค่ะ ข้อ 4 วิเคราะห์ตนเองโดยใช้
ดูคนนี้เลย
SWOT เพื่อใช้สำหรับเป็นข้อมูลในการวางแผนการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของชีวิต 1.4 เป้าหมายที่ตนเองต้องการคือประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ที่ใฝ่ฝันและคิดไว้ค่ะ 4.2 จุดแข็งคือทำในสิ่งที่รู้หาในสิ่งที่ใฝ่ฝันค่ะ 4.3 จุดอ่อนคือทำอะไรมักจะต้องให้เพื่อนหรือคนรอบข้างช่วยเหลืออยู่บ่อยๆ ค่ะ 4.4 ปัจจัยภายนอกที่เอื้อให้เกิดโอกาสในการไปสู่เป้าหมายคือได้กำลังใจจากพ่อแม่คนที่รักและคนรอบข้างของดิฉันค่ะ 4.5 ปัจจัยภายนอกที่เป็นภาวะคุกคาม ที่ทำให้ไปสู่เป้าหมายได้ยากคือปัญหาทางด้านสังคม คือความไม่เท่าเทียมและความได้รับโอกาสต่างๆ ไม่เท่าเทียมกันสังคมปัจจุบันนี้ ถ้ามีเงินก็มีงาน ตำแหน่งและได้โอกาสมากกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปค่ะ 5. เขียนทบทวนความรู้สึกในการร่วมกิจกรรมดังนี้ 5.1 ความคาดหวังก่อนทำกิจกรรมคือการประสบความสำเร็จในการทำกิจกรรมต่างๆ 5.2 ความรู้สึกระหว่างทำกิจกรรมคือคิดเองทำเอง และเรียนรู้ถูกผิดด้วยตนเองค่ะ 5.3 ความรู้สึกที่มีหลังจากได้ทำกิจกรรมคือรู้จักตัวเองและเข้าใจตัวเองขึ้นระดับหนึ่งหลังจากได้ทำกิจกรรมค่ะ 5.4 หากให้ประเมินผลการเรียนรู้ของตนเองคะแนน 5 คะแนน ตนเองจะให้เท่าไหร่พร้อมเหตุผล หมายเหตุ ดิฉันให้คะแนนตนเอง 4 คะแนน เพราะการนำเสนอชิ้นนี้ ดิฉันคิดว่าเรียบร้อยสมบูรณ์ดีแต่อย่างไรก็ตาม งานทุกชิ้นย่อมมีจุดดีและจุดเสีย แล้วแต่มุมมองของคนคนนั้นคิดไม่เหมือนกันค่ะ